สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ จากคลิปที่ผ่านมาพี่แดงได้ทำการแชร์ไอเดียในเรื่องของการเซฟหน้าเทรด เวลาเราใช้ indicator หลาย ๆ ตัวแล้วเราก็ทำการเซฟไว้เลย หรือเราไปเรียนกับโค้ชท่านไหนมาว่าวิธีการเทรดเป็นแบบนี้ใช้เครื่องมือตัวนี้ตัดกับตัวนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะนำวิธีการเทรดของโค้ชแต่ละท่านเนี่ยมาเซฟเป็น indicator เอาไว้ใช้งานแยกกันได้เลย นอกจากนั้นถ้าเราทำการบ้านหุ้น เราสามารถที่จะเซฟการบ้านของหุ้น เพื่อเอาไปดูในครั้งต่อไปหรือวันต่อไปได้ด้วย ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยพี่แดงก็ได้ทำให้ดูในโปรแกรมเทรด Streaming แต่จริงๆแล้วโปรแกรมเทรด Streaming เนี่ยก็ดึงข้อมูลมาจาก Tradingview นั่นเอง วันนี้พี่แดงก็เลยจะมาแชร์ไอเดียให้ดูว่าถ้าเราเทรดใน Tradingview เนี่ยฟังก์ชัน Save Indicator และฟังก์ชัน Save Chart อยู่ตรงไหนและทำอย่างไร มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยพี่แดงก็เข้าไปที่หน้าจอ Tradingview นะครับ Tradingview ของแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถที่จะไปล็อกอินได้เลย ในส่วนตัวของพี่แดงจะใช้เวอร์ชั่นสูงสุดของเขานะครับ มันก็เลยสามารถที่จะเซฟชาร์ตแล้วก็เซฟข้อมูลต่างๆเนี่ยได้มากกว่า 20 หุ้นนะครับ ถ้าพี่แดงจำไม่ผิดนะ ตัวถ้าเป็นตัวฟรีเนี่ยเวลาเรามาทำ watch list แบบนี้มันจะเซฟได้แค่ 20 หุ้น มันก็เลยทำให้บางทีเราจะดูเซ็ตร้อยทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูไม่ได้ เราก็เลยต้องจำเป็นต้องซื้อหรือเสียตังค์เพิ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับว่าหุ้นเนี่ยมันจะมีตัว D ตัว D เนี่ยก็คือมันจะ delay ไป 15 นาที เพราะฉะนั้นหุ้นในกราฟ Tradingview ถ้าหากเราใช้แบบฟรีทุกรายการเลยนะ ไม่ได้ไปซื้อ Data แบบ Real Time มา มันจะช้าไป 15 นาที มันใช้เทรดไม่ได้ครับ ยกเว้นแต่ว่าเราไปสมัครกับโบรกเกอร์ที่เขาเทรดด้วย Tradingview ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยพี่แดงก็ใช้บริการของ Beyond นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ Beyond เนี่ยก็ได้เข้าไปทำการ co กับทาง Tradingview ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยทาง Beyond สามารถเทรดแบบไม่ delay นะครับ ก็คือสินค้าที่เป็น TFEX ไม่ว่าจะเป็นทองออนไลน์ หรือว่าจะเป็น SET 50 จะเป็น Single Stock Future ตรงนั้นข้อมูลจะไม่ delay นะครับ แต่ในเรื่องของหุ้นเนี่ยจริงๆ แล้วเสร็จแล้วเพียงแต่ว่ายังขาดฟังก์ชันอยู่อันหนึ่งก็คือการตั้ง Take Profit และ Stop Loss แบบไม่หมดอายุอะครับ ทันทีที่เขา co เสร็จเห็นแจ้งพี่แดงว่าประมาณสักเดือนมกรานะครับ ตัว delay ตัวนี้ก็จะหายไป กราฟหุ้นก็จะวิ่งแบบเรียลไทม์ นั่นหมายความว่าต่อไปนี้ถ้าใครเทรดหุ้นด้วย Tradingview เนี่ยก็สามารถเทรดผ่านบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ซื้อขายกันในหน้า Tradingview ได้เลย เราสามารถเปิดผ่านคอมพิวเตอร์ เปิดผ่านโน้ตบุ๊ก เปิดผ่านiPad มือถือต่างๆ กราฟจะเป็นอันเดียวกันหมด เราพิจารณาแบบไหนไว้ เขียนสัญลักษณ์แบบไหนไว้ มันก็จะโยนไปหน้าตาคล้ายกันหมดเลย ซึ่งตรงนั้นพี่แดงมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมากมายมหาศาลเหมือนกับ MT5 เลยครับ มันจะมีแพลตฟอร์มส่วนกลางที่ คนเก่งๆ เขาเขียนโค้ดเอาไว้ เขาก็มาแชร์มาแบ่งปันเอาไว้ทำให้ Trader อย่างเราสามารถหยิบไปใช้งานได้เลย เทรดสมัยนี้พี่แดงต้องบอกเลยว่าเครื่องไม้เครื่องมือมีส่วนสำคัญนะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หมดซะทุกตัว เราเลือกตัวที่มันถูกจริตกับเรา แล้วก็เอามาใช้ดีที่สุดนะครับสำหรับเพื่อน Trader ท่านใดที่ต้องการเทรด TradingView เทรดหุ้นนะครับ เทรด TFEX แล้วก็ข้อมูลของหุ้นเนี่ยไม่ delay ในอนาคตมาแน่นอนครับ เดือนมกราเดี๋ยวพี่แดงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่คำอธิบายของ YouTube หรือสามารถสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ ก็จะไปเปิดบัญชีผ่าน Settrade นะครับ เป็นบริษัทหลักทรัพย์ Beyond หลังจากนั้นเราก็จะได้ข้อมูลเตรียมเทรดสำหรับปีหน้าได้เลย วางแผนได้เลยครับ เพราะตอนนี้ก็กำลังจะสิ้นปีแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะครับ พี่แดงเปิดที่หน้าจอ AAV หน้าจอ AAV ไม่ใช่ว่าเชียร์ AAV แต่มันเป็นหุ้นตัวแรกของเซ็ต100นะครับ พี่แดงทำ watch list ของเซ็ต100เอาไว้มี <laughs> ติ่งๆมาหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ใน AAV เนี่ย เวลาอย่างแรกที่พี่แดงแชร์เมื่อวานนะครับ ก็คือเราทำเป็นหน้ากราฟเปล่าขึ้นมาก่อน แล้วเราจะเซฟยังไง วิธีการเซฟ indicator นะครับ ให้เรามองมาที่เมนูด้านบน เราจะเห็น indicator ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ Indicator Template ให้เรากดลงไปเลยครับ พอเรากดลงไปปั๊บเนี่ย มันจะมีให้เราบอกว่า Save Indicator Template หรือเราจะ Open Template ถ้าหากว่าเรามี Template ที่จำนวนมาก มันไม่ได้มาแสดงหมดตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เขาจะแสดงเฉพาะ recently ก็คือเราเพิ่งใช้อะไรไป อันนี้พี่แดงเพิ่งใช้ไปมี Clean มี Sun มี MACD ถ้าสมมติว่าเรามีหลายตัวมากกว่านี้ให้เรามากด Open Template มันก็จะเปิดทั้งหมดเลยว่าเรามี Template อะไรบ้างนะครับ แล้วในขณะที่ถ้าเราต้องการเซฟเป็นอันใหม่เลยนะครับ ให้เรากดไปที่ Save Indicator Template ตัวนี้ พอกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะโผล่หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างของตัว TradingView เนี่ยมันจะน่ารักขี้กุนิดนึง เพราะว่ามันสามารถเพิ่มอีโมจิได้ สมมุติว่าพี่แดงจะเพิ่มอีโมจิเข้าไปเอาเป็นอีโมจิแลบลิ้นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เซฟ template สมมุติว่าเราจะเซฟว่าพี่แดงไม่เคยลองว่ามันเซฟภาษาไทยได้ไหม ขอลองเซฟเป็นกราฟเปล่าแล้วกัน แต่เมื่อกี้จะเห็นพี่แดงเซฟคำว่า clean เอาไว้ก็คือหน้าจอกราฟว่างๆนั่นเองนะครับ พอเราเซฟคำว่ากราฟเปล่าปั๊บ แล้วเราลองกดเซฟลองดูได้ไหมภาษาไทย น่าจะได้นะครับ เวลาเรียกใช้งาน ให้เรากดมาที่ indicator template ตรงนี้นะครับ นี่โผล่มาแล้วกราฟเปล่า แต่จริงๆพี่แดงมี clean อยู่แล้วไง <laughs> อันนี้กดกราฟเปล่า พอเรากดปั๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าต่างกราฟเปล่าที่เราตั้งค่าเอาไว้นั่นเอง เอาล่ะ ในเมื่อได้อันที่ 1 แล้วถูกไหม คราวนี้อันที่ 2 ที่พี่แดงบอกเอาไว้ก็คือแทนที่เราจะใช้ indicator แบบ EMA 5 เส้นเนี่ยมันวุ่นวายถูกไหม เราก็มากด indicator ตัวนี้ครับ แล้วก็ search หาไปเลยครับ Guppy Guppy นะครับ มันก็ชื่อว่า Guppy Multiple Moving Average เหมือนกันเลยในกับ Streaming นะครับ กดเข้าไป 1 ครั้ง มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็มาตั้งหน้าจอที่ตัว setting นะครับ แล้วก็ตรงสไตล์ตรงเนี้ยเหมือนเดิมเลยครับ พี่แดงทำเหมือนคลิปก่อนหน้าสำหรับท่านเพื่อน Trader ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าก็สามารถไปดูได้ที่มุมขวาบนนะครับ เราก็จะกดไอตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยให้มันเหลือ 3 ตัว แล้วก็เส้น ที่มันช้าให้มันเหลือ 2 ตัว แล้วก็ตัวนี้พี่แดงจำได้ว่าทำเส้นหนาเอาไว้นะครับ ในส่วนของ Input ก็ย้อนกลับมาครับ เส้นแรกให้เป็นค่า 5 เส้นที่ 2 15 แล้วก็ 35 ในส่วนของเส้นระยะยาวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 89 แล้วก็ 200 เราจะสังเกตเห็นได้ว่าทาง TradingView เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันอะไรที่มันเพิ่มนอกเหนือขึ้นมาจากทาง Streaming นะครับ พี่แดงกดโอเคเข้าไป เราก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะมี 3 เส้น 3 เส้นที่เป็นเส้นเร็ว แล้วก็ 2 เส้นที่เป็น dead cross ตรงนี้ตัดลงเราห้ามซื้อขึ้นถูกไหมแต่ถ้าเป็น golden cross ตัดขึ้นปั๊บแสดงว่าช่วงนี้เราสามารถที่จะเปิด buy ได้ ตัวนี้น่าจะเป็นฟังก์ชัน ของทาง Guppy นะ Show Swing Arrow นี่ ตัว swing เห็นไหมครับ หายละ Show Swing Arrow Alert นะครับ ก็คือเหมือนกับเราโชว์ว่าจังหวะไหนมัน swing trade เพื่อจะได้เข้า แต่ว่าต้องบอกว่าไอตัวสวิงตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะใช้ time frame ที่เล็กเส้นที่เร็วถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ค่าตามนี้เนี่ยเราดูด้วยสายตาดีกว่าครับ อย่างสมมุติว่า AAV เนี่ยถ้าเราจะเปิดออเดอร์ในกรณี swing trade เนี่ยเราก็เอาจังหวะที่มันแทงสวนขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แทงสวนขึ้นไปแบบนี้แล้วเราก็เปิดตาม เขาเรียกว่าเทรดแนว swing trade แต่ถ้าเราเทรดตัว Single Stock Future เนี่ยเราสามารถที่จะเทรดขาลงได้ แล้วก็มา swing trade เอาแถวๆจังหวะที่มันดีดขึ้นมาแล้วก็ลงใหม่ดีดขึ้นมาแล้วก็ลงใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของเส้น EMA 5 มันอาจจะเร็วนิดนึง โดยส่วนตัวพี่แดงจะใช้เส้น 15 เป็นหลักเอาละครับ อันนี้เราได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จให้เรามาที่ Indicator Template แล้วเราก็เลือก Save Indicator Template ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่แดงเซฟไปแล้วชื่อ Sun ทันทีที่เราเซฟเอาไว้เนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้เลยว่าเราใช้ Guppy และของโค้ชซันพี่แดงใช้ Sto ด้วย เพราะว่าไปรวมของพี่แมนกับของโค้ชซันรวมกันเลย <laughs> นะครับ อย่าง MACD ตัวนี้พี่แดงก็ใช้ MACD บวก EMA cross บวก Sto บวก MACD แบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะบอกเราเอาไว้ว่าเราใช้เครื่องมืออะไรบ้าง คราวนี้เราย้อนกลับไปที่กราฟเปล่าก่อนพอกดกราฟเปล่ากลับมาเป็นแบบเดิมอีกแล้วเห็นไหมครับ ง่ายแล้วก็สะดวกมาก คราวนี้ถ้าเราจะเซฟเป็นหน้าเทรดของทางโค้ชแมนล่ะ เราจะทำยังไง เราก็มาที่ Indicator ครับ แล้วก็เครื่องมือของโค้ชแมนก็คือตัว Sto ถูกไหมแล้วก็ใช้คำว่า Stochastic นะครับ พอเรากดเข้าไปอีกตัวหนึ่งใส่ไปเลยพร้อมกันเดี๋ยวค่อยตั้งค่านะครับ RSI ก็คือ Relative Strength Index นะครับ กดเข้าไป 2 ตัวเรียบร้อย แล้วเราก็มาตั้งค่าครับว่าเราจะเอาค่าอะไรแบบไหนบ้าง ในส่วนของตัว Sto เช่นเดิมนะครับ กดไปที่ตั้งค่า ค่าที่โค้ชแมนใช้ก็คือ 933 ครับ 933 แล้วก็อย่างอื่นสไตล์ก็สีเส้นอะไรต่างๆ เราไปปรับเปลี่ยนเอา ข้อดีของตัว TradingView ก็คือเราสามารถปรับ middle band ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะมันปรับอะไรต่างๆได้มากขึ้นนะในส่วนของ Sto เสร็จแล้ว ในส่วนของ RSI RSI เนี่ยค่าที่ใช้คือค่ามาตรฐานนะครับ แล้วก็เขาจะมีในส่วนของเส้นตรงกลางมาให้คือเส้นสีเหลืองๆเนี่ยมันคือเส้นSMA แต่นี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเลยเนี่ยถ้า RSI เป็นสีม่วงโอเคไหม แล้วก็ RSI with MA เป็นเส้นสีเหลือง เราสามารถมาติ๊กเข้าติ๊กออกแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะใช้พี่แดงก็จะบอกว่ามันก็มีประโยชน์มากนะไอตัวเส้น RSI MA เนี่ยนะครับ แต่ว่าเราปิดเอาไปก่อนนะครับ อันนี้ใช้สไตล์พี่แมนนะครับอ่ะเราจะเห็นเลยครับว่าสีมันสวยกว่าเห็นไหมทันทีที่ RSI ลงมาต่ำกว่าเส้น 70อ่ะ30นะครับ ลงมาต่ำกว่าเส้น 30 มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็ถ้ามันขึ้นไป จะมีขึ้นมาให้เห็นไหมมันเขียวจางๆนะครับมันเป็นทำไล่เฉดสีแบบนี้สวยดีนะครับ ซึ่งพี่แดงมองว่ามันก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว พอสมมุติว่าเราได้หน้าตาหน้าเทรดแบบนี้ปั๊บเนี่ยให้เรามากดที่ Indicator Template อีกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Save Template ของคุณแมนเนี่ย โค้ชแมนเอานี่ส่งจูบเลยแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็เราอาจจะเซฟไปง่ายๆว่าแมนอุ้ย พิมพ์ผิดครับ โทษที มันเซฟไปหรือยัง <laughs> ไป พิมพ์พี่แดงพิมพ์ผิดเป็นตัว M อ่ะเป็นตัว M ไปก่อนก็ได้ เราก็ไปเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆได้นะครับ กดลบกดดาวอย่างนี้ได้หมดเลยวิธีอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเซฟหน้าเทรดนะครับ เรากลับไปที่หน้าเปล่าก็กดกราฟเปล่าจบง่ายมากนะครับ เราอยากจะขีดจะเขียนอยากจะใช้อะไรแบบไหนได้หมด